นำพรรคภูมิใจไทย คุณบรรหารเนี่ยบอกว่าทานอาหารกลางวันวันนี้เพื่อแสดงความยินดีกับคุณสุเทพนะครับหลังจากที่ได้รับการ เลือกตั้งเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็หารือเรื่องการเลือกตั้งซ่อมในส่วนของรัฐมนตรีว่าจำเป็นต้องลาออกจากตำแหน่งทางการเมืองหรือไม่ ซึ่งก็หมายถึงคุณเกื้อกูลด่านชัยวิจิตรรัฐมนตรีช่วยคมนาคมกับคุณบุญจงวงศ์ไตรรัตน์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาคุณบรรหารบอกว่าต้องรอมติพรรคในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนแต่บอกเอาไว้นะครับว่ามติ ของแต่ละพรรคอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนกันก็ได้นะครับคุณสุเทพเองนะครับคุณสุเทพวันนี้ก็บอกนะครับว่าคือต้องให้สิทธิ์แต่ละพรรคไม่จำเป็นต้องเหมือนกับประชาธิปัตย์ในฐานะที่เป็นนักการเมืองด้วยกันต้องเคารพในมติของพรรคการเมืองอื่นด้วยการกระทำของประชาธิปัตย์ที่ผ่านมาไม่ถือว่าเป็นบรรทัดฐานทางการเมืองแต่เป็นเหตุผลของแต่ละพรรคมากกว่าเพราะตอนที่คุณสุเทพเนี่ยไป ลงเลือกตั้งซ่อมสสสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่งก็มีการลาออกจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีด้วยคนก็เลยตั้งเป้าเอาไว้ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นคุณบุญจงกับคุณเกื้อกูลเนี่ยถ้าหากว่าจะลงเลือกตั้งซ่อมควรจะลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยไหม
ค่ะ
นะครับแต่คิวต่อไปเนี่ยคุณสุเทพก็ต้องไปคุยกับหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาและก็ภูมิใจไทยด้วยนะครับ